วันนี้พาน้ำพลอยมาเดินเล่นหนองกะอ๊บหลังจากที่น้ำลดไปหมดแล้ว ก่อนหน้านั้นฝนตกหนักน้ำท่วมค่ะ บริเวณหนองกะอ๊บ สวัสดีค่ะงามๆมาเดินเล่นเย็นสบายดี
ดูจะตกแล้วค่ะเว้ยอะไรอะสีม่วงเนี่ย
นู่นดู ทิวทัศน์รอบๆหนองกะอ๊บ พระอาทิตย์ก็จะตกดินแล้ว มาเดินเล่นรับลมตรงข้ามบ้านหลังบ้านยาติก ยาติกไปไหนเห็นยาติกเลย ตอนเย็นเราจะไป ใต้จิ้งหรีดไปจับจิ้งหรีดกันค่ะหลังจากไม่ได้ไปมาเป็นอาทิตย์แล้ว
จ้ะ แม่ไม่ได้ตัดตรงนี้เหรอ
อืมไม่มีหรอกตรงนี้นี่มันอยู่กลางบ้านมีน้อย
แม่จะแม่จะไปทางนั้น
พอแล้ว
แม่หนูจะไปทางนั้น
ไม่ไปจะกลับแล้วเดินเล่นอยู่แถวนี้แหละมันไกลบ้าน
ทำไม แม่จะตรงนั้นจะไม่ได้ได้อยู่
อืมเอาเดินไป ไปข้างบน อันนี้มันเป็นที่ลุ่มน้ำมันท่วมตรงนี้ เคยมีต้นขี้เหล็ก แต่ตายแล้วนู่น ที่เรามาเก็บกันประจำ
หนูอยู่ภูเขา
อยู่บนภูเขา เคยอยู่ทั้งโน่นด้วยนั่น
ฮะ
อยู่บนโนน น้ำพลอยบอกว่าอยู่บนภูเขา
รู้ไหม
กำลังเย็นๆเลย มีลมด้วย อ่ะเดินมาเดินมา อาจจะเดินไปไหนพอแล้ว นู่นปูติ๊กมาแล้วนู่นไปดูปูติ๊กไปห้วยมาได้ไหม ไปดูปลากับปูติ๊กปลา มากลับมาได้แล้ว กลับมาค่ะ
ทำไมแม่อยู่ตลาดหนูอยู่ทางเธอ
เอาหนูอยากไปเทิงๆเนาะแม่ก็ถ่ายรูปให้เอาลงมา
เอาอย่าเพิ่ง
พอละมั้ง
ยัง
มาเดินมาตรงนี้นี่ มาเดินมา แล้วจะกลัวคว้างมาทำไมล่ะ มาเก็บเอาด้วยนี่
เอา ของเล่นอยู่ตรงนั้น
หนูก็ลงมาทางนี้ที่ลาลงมากลับมาที่เดิม อุ้ยมดกัด
ฮะ ผีเสื้อบัตเตอร์ไฟ
เออมามาไม่ต้องไม่ต้องโยนแล้วไม่ต้องโยนแล้วมากลับ เอาวิ่งไปวิ่งนู่นไปนู่นนู่น ไม่รอแม่เลยเหรอ คือแลนหันแถบนี้ ไหนย่าติ๊กอยู่ไหน งานว่าซ้ำอีกก็เมื่อยแล้ว ไม่ได้ออกกำลังกาย หนูเขาทำอะไรอ่ะ ตัดต้นไม้บ่ ตัดต้นยูคาหนู ซูมระยะไกล เสียงเลื่อยไม้ ตัดต้นยูคา
แม่จ๋า
จ๋า
ไอ้ยาชีฟ้าค่ะ
อย่าไปจับไปเลยเลยคืออะไรอ่ะ พวงมาลัยเก่าเอาทิ้ง
ฮะ
เอาทิ้งพวงมาลัยเก่า
ของใคร
ไม่รู้ค่ะ นู่นเขาทำอะไรนู่น ไปขึ้นฝั่งนู้นใช่ไหม อ่ะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายขึ้นไปฝั่งนู้น ไปแล้ว พอแล้ว เอาให้ดูบริเวณหนองกระอบหลังบ้าน ใจกลางหมู่บ้าน เวลาน้ำลดก็มาเดินเล่นได้ เย็นๆสบายรับลมตอนเย็น ก็จะเป็นประมาณนี้จ้า อ่ะ บ๊ายบาย ไปแล้วปิดคลิปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
จะไป
เดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะหน่อย สวยๆ
ไปอีก
ไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ
อีก
จะไปไหนอีก
ไปหน้า
ไม่ไปแล้ว พอแล้วกลับบ้านแล้ว
ไปอีก